สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง SCG เปิดขายหุ้นกู้ให้แก่ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสซื้อแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นรายละเอียดของหุ้นตัวนี้จะมีความน่าสนใจมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะคะ หุ้นกู้ดิจิทัลของบริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชน ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะครบกำหนดไถ่ถอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หุ้นกู้นี้เป็นหุ้นกู้ระบุชื่อผู้ถือ ไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีประกัน และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ค่ะ ส่วนอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้อยู่ที่ A บวกนะคะ โดยบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยจำกัด เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้เองค่ะ หุ้นกู้อายุ สอง ปี สิบ เดือนค่ะ อัตราดอกเบี้ย สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ชำระดอกเบี้ยให้ทุก หก เดือน เสนอขายต่อประชาชนทั่วไปค่ะ ซึ่งราคาขายอยู่ที่หน่วยละ หนึ่งพัน บาทนะคะ จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ทวีคูณครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ จองซื้อได้ช่องทางเดียวนะคะ ก็คือผ่าน วอลเล็ต ซื้อขายหุ้นกู้บนแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นค่ะ โดยจะเปิดจองในวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน วอลเล็ต ซื้อขายหุ้นกู้ไว้ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง สามารถลงทะเบียน วอลเล็ต ซื้อขายหุ้นกู้ไว้ก่อนได้เลยนะคะ เริ่มลงทะเบียนไว้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะเปิดจองซื้อในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมไว้ก่อนได้เลยค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ ทุกสาขาใกล้บ้านเลย หรือว่า call center ของกรุงไทย Contact Center ศูนย์สอง แล้วก็ หนึ่งเจ็ด ตัวค่ะ ศูนย์สอง หนึ่งเจ็ด ตัว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ส่วนดาวน์โหลดร่างหนังสือชี้ชวนหุ้นกู้ดิจิทัลของ SCG นั้น สามารถดาวน์โหลดได้ตามนี้เลย เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้นะคะ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดาวน์โหลดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนคำเตือนเรื่องของการลงทุนค่ะ เป็นพื้นฐานของการลงทุนอยู่แล้วนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาและทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ ทั้งนี้ก็สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ รายละเอียดต่างๆ ในร่างหนังสือชี้ชวนเขาก็จะระบุไว้ให้ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวฝ้ายแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้ทั้งหมดเลย อยากดูในเรื่องไหนหรือว่าสนใจอะไรก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าใครสนใจที่จะซื้อหุ้นกู้ของ SCG ที่เขาเตรียมจะเปิดขายในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ก็สามารถเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังของเราค่ะ โดยเข้ามาที่หน้าแรกเป็นหน้าหลักของแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ หรือว่าหน้าแรกนั่นเองนะคะ แล้วก็คลิกที่บริการตรงนี้นะ จากนั้นก็จะเห็นบริการต่างๆขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ซื้อขายหุ้นกู้ สามารถลงทะเบียน วอลเล็ต ไว้รอได้เลยนะคะ ของฝ้ายได้ลงทะเบียนไว้แล้วค่ะ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน วอลเล็ต ซื้อขายหุ้นกู้ไว้ก็สามารถทำตามขั้นตอนง่ายๆค่ะ การลงทะเบียน การยืนยันตัวตนก็ไม่ยุ่งยากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทำตามขั้นตอนที่หน้าจอแจ้งเอาไว้ได้เลยค่ะ ลงทะเบียน ยืนยันตัวตน ไม่กี่ขั้นตอนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเติมเงินเข้าไปใน วอลเล็ต ตัวนี้เอาไว้สำหรับซื้อหุ้นกู้ได้เลยนะคะ ส่วนเราลองคลิกเข้าไปดูที่ซื้อขายหุ้นกู้ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดขายนะ สำหรับ SCG นะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาเขาก็จะแจ้งรายละเอียดเอาไว้ค่ะ ว่านี่คือตลาดแรกนะคะของ SCG ที่จะเปิดขายครั้งแรกของปีนี้ค่ะ อัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋วอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ การซื้อขั้นต่ำคือ หนึ่งหมื่น บาท อายุหุ้นกู้ สอง ปี สิบ เดือนนะคะ อันดับความน่าเชื่อถือก็อย่างที่บอกเอาไว้ว่า A บวกนั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถสไลด์ลงไปดูด้านล่างได้เลยนะคะ รายละเอียดของหนังสือชี้ชวน หรือว่ารายละเอียดต่างๆ เขาก็จะแจ้งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เราสามารถที่จะอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นหุ้นกู้อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กับตัวที่ผ่านๆมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจจะลงทุนแล้วเราก็อย่าลืมค่ะ ลงทะเบียน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้บนแอปพลิเคชันเป๋าตังเอาไว้ก่อนได้เลยนะคะ เมื่อถึงวันที่เขาเปิดขายก็จะได้ไม่พลาดโอกาสไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ